วันนี้ก็ พาไปซื้อไม่ได้ทำคลิปพาไปซื้อนานละนี้ผมจะพาไปซื้อเชฟโรเลต
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ไฟสองชั้น
โคโลราโดอ่าโคโลราโดไฟสองชั้นจะเป็นปีศูนย์เจ็ดเครื่อง common rail นะครับตัวนี้
ของมันเร็ว
ก็ อ่ะ common rail
เออเร็วเออของมันเร็ว
เออ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่สกลนครครับ ไปดูว่ารถมันจะสวยหรือเปล่าเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับก็เลยว่าจะพาไปซื้อบ้างเพราะว่าตอนนี้คือ อีกประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลถึงสกลนคร
ความเร็ว
ความเร็วก็
เขาห้ามขับเกินเก้าสิบ
ห้ามขับเกินเก้าสิบแต่ผมปาไปร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ
รีบเห็นรถสวยรีบไปดูรถสวย
เออก็คือเห็นบอกว่ารายงานมารถสวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยที่ปลายทางดีกว่านะครับไป ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
แมน
มาถึงนี่สิบเอ็ดโมงเป๊ะดูเวลา สิบเอ็ดโมงเป๊ะเป๊ะ
อืม
ลูกค้าก็มีคอกวัวด้วย
ข้องงัวนม
เออวัวนม นี่ มีคอกวัว
ข้องงัวนมครับผม มอ มอ <laughs> ไปอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูรถกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่ารถสวยไม่สวยไป โอ้ รถใช้เองเปล่ะครับ
ครับไอ้โอนก็เลย มันมันแค่เอานะนะครับมันสีมันเลย
อืม
มัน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 ตำถอยตำหลักอะไรนี่นะ
ครับ รถมือเดียว
มือเดียวครับเอาเลยครับ
<laughs> รถมือเดียวป้ายแดง
ครับ
วัวเลี้ยงเยอะไหมครับเนี่ย
โอ้เลี้ยง ตอนผมเลี้ยงรีดนะผมอายุมากผมก็เลยเลี้ยงขุนมาในตอนนั้นรีดส่งให้สหกรณ์เนี่ยประมาณสามสิบตัว
อ๋อ
ฟาร์มแล้วก็เลี้ยงใหม่อีกเลี้ยงเป็นวัวขุนเป็นตัวผู้
ครับส่งสหกรณ์
ในการรีดนะ ลูกเรางานกันแล้วเมื่อยแบบ คนงานก็หายาก
ครับอันนี้
แล้วคนลาวก็ไม่มาแบบนี้
อืม อันนี้ไม่เคยถอด แสดงว่ารถสวยๆเลยเดิมๆเลยเปล่ะครับ
ครับเดิมๆครับไม่มีอะไรนะเพราะว่า นี่แหละเพียงแต่ว่าผมมันเปลี่ยนแบบ
ครับ
การเข้ากันอะไรออกมันก็เลยเออตัวใหม่หมดเลยละครับเนี่ยมัน
อ๋อ อันนี้อันนี้ขายขายจะไปเอารุ่นไหนครับ
ผมก็ยังไม่ได้ดูดิ
<laughs>
แกแต่ดูตัวนั้นละรุ่นได้รุ่นแชมป์นะครับแชมป์
อ๋อคันนั้น
แชมป์สมาร์ทแคป
คันนั้นติดจองไปก่อน
ยก ดูในยูทูบ
เสียงใส
เสียงใสๆ สวยอยู่ สีทำฝาท้ายบานเดียว
สีดำมันก็ต้องตลอดเลยครับเพราะว่ามัน
อืม อ่า
มันมันสีอะไรเห็นเด่นสีเนาะ
ครับ
อืม
ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันเลยนะพอใช้ผมก็ใช้ไปตัวนั้นน่ะ
ครับ
ฝาอะไรมันชำรุดอะไรนะฝาน้ำหัวน้ำอะไร
อืม
ไม่มีครับไม่มีที่
สวยครับสวย
ก็เสียดายอยู่แล้วแต่ว่ามัน
ก็ต้องไปต่อเนาะ
ครับพี่ว่าอย่างไง
<laughs> ก็ต้องเลือก
แต่ว่ามันรู้ว่าทำถ้าเขาแกไม่โทรมาอีกหรือไม่มานี่ผมก็ มันเสียคำนั้นแล้วก็เลย
อ๋อ
ถ้าเขาแกไม่มาก็คือก็พอใช้อยู่แต่ว่ามัน เวลาไปอะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเก่าเก่าเนาะ การขึ้นการลงลูก
อ่า
กลายมาแต่กรุงเทพเขาทำงานนะมันก็เลย
ครับ
เวลาไปรับเขาอยู่ว่าอะไรไม่บางที
ครับ จริงๆตัวนี้มันเป็น ถ้ามันบดติดโลโก้เป็นเชฟเนี่ยก็เป็น
ครับ
ดีแม็ก เนาะ
ถูกต้องครับเครื่องใช้ด้วยกันอะไรมีเรียบร้อยนี่ไม่มีปัญหา
ครับ อืม ครับ อืม
ตอนนั้นมันร่วมกันของอีซูซุเนาะ
ครับ อันนี้ก็เพิ่งขับมาเนาะ ร้อน
เพราะผมอุ่นเครื่อง
ๆ อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยได้ขับไปทางไหน
ครับ
ก็เลยอุ่นเครื่องไว้
ครับ
ขับไปก็บาลิสบางโคน ตอนเริ่มแรกที่ออกมาก็ลูกเรียนอยู่มราชภัฏ
ครับ ครับ
ก็ไปบ่อยครั้งอยู่สกลหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เออเรียนอยู่สกล
ครับ
ราชภัฏสกลจบมาเขาก็ไปหาทางทำทั้งสองคนแบบนี้นะเรื่องมัน
ครับ
ผมก็เลย ก็ซื้ออยู่ที่พิจิตรเพชรสกลนั่นแหละเพชรเชฟโรเลตสกล
ครับ
ใช่
รถสวย
เนาะพอแล้ว
อ่ะ
ขับลองดูก็ได้ครับ
ครับ <laughs> สวยครับสวย สวยอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านลูกค้าที่สกล อันนี้อำเภออะไรนะครับ
วาริชภูมิ
วาริชภูมินะครับ ก็มาดูคันนี้ เชฟโรเลตรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวผมรบกวนขอดูหน้าเล่มหน่อยครับ ครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ อำเภอวาริชภูมิที่จังหวัดสกลนคร ลูกค้าก็ อยู่เนี่ยนอกเมืองหน่อย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง แล้วก็ได้ซื้อมานานละ กะว่าจะขับขยับขยับรุ่น ขยับรุ่นครับ ถ่ายให้ดูเลยว่ามาซื้อรถบ้านจริงๆ เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ละ รถสวยครับ ไม่ดูต่อเลย ไม่ดูต่อเลย เพราะว่ารถเนี่ยสีเดิม สีเดิมจากโรงงานเลย กระจก ใช้ได้ อันนี้อู้ไม่เคยถอด
แน่นเป๊ก
เหนียว ไม่ดูต่อละ
อืม
สวยจริงว่ะ สตาร์ทดูกันนะ โอ้โห เสียงเครื่องนุ่มมาก สไตล์มัน เสียงเครื่องนุ่ม ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ขอฮะอ๋อ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ชื่อเดียวเลย มือเดียวป้ายแดง ช่วงล่างแน่น แหลกเหลือกแน่นหมดอ่ะ ก็เก็บฝาท้ายหน่อยนึง อาร์คเดิม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เดิมหมด ก็จะมีตรงนี้ ถอยชนนิดเดียว ก็เลยต้องทำทำใหม่ทั้งบาน เดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานทำตรงนี้ก่อน รถบาง ฝากระโปรงไม่เคยขยับน็อตประตูไม่ขยับ ดูจากรอยเส้นตรงหมด เส้นตรงหมด อ่ะ โอเค ตามนั้นครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Chevrolet Colorado นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ตรงเล่มเลยคือเล่มมือเดียวป้ายแดงวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ แล้วก็ ลูกค้าเลี้ยงเกษตร
งอนม
นะครับสมัครสหกรณ์โคนม อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยครับจ้ะไปเจอกันครับ